อ่ะมึงจะโอนให้กูเท่าไหร่กูจะรอดู
มาจำไว้ก่อนมาจำไว้ก่อน
เฮ้ยมันโอนให้กูจริงว่ะ
เท่าไหร่
ลุงโอนไป
โอนให้กูสองร้อย
คลิปนี้นะมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อะไรไหนไหนมึงพูดดิคลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงเนื้อหา
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดคนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุสิบแปดน้ำน้ำน้ำได้รับคำแนะนำ
อย่าลืมกดติดตามหลีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลีมองกับน้องก้าวตัวด้วยนะฮะ
อ่ะมาจำไว้ก่อน
ให้มาเท่าไหร่อ่ะ
ห้าล้าน
ห้าล้านเย้ใส่เปย์ว่ะเงินก็มัดใจกูไม่ได้
แล้วต้องทำยังไงถึงจะมัดใจคุณหลีมอได้ครับ
กูมีอยู่สองล้านเองว่ะเพื่อนตามเขาไม่ได้ว่ะ
เงินที่มัดใจคุณหลีมอไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อรบกวนโอนคืนด้วยครับผม
จบแล้ว
โอ้ลุงแดดดี้อยู่คนเดียว
เขาจีบเองเลย
ไอ้ลุงกูอยู่หน้าผับ
เนี่ยลองจีบคุณหลีมอดู
เสียง
ผู้ชายต้องจีบเองแล้ว
จีบไม่เป็น
นั่นจีบ
จีบไม่เป็นอ่ะ
ชวนคุยชวนคุยอ่ะ
คุยก็ได้
คุยไปเรื่อยๆอ่ะ
เออแต่มาจีบไม่ติดนะนั่นคุณลุงจะติดแทนทันทีปัญหาเนี่ย
ไอ้นนท์กูกูบอกเนี่ยนานๆทีกูจะเมาทีนึงกูบอกแล้วก่อนนะ
โอ้โห
เมาแล้วมึงมาเล่นเกม
ไม่เมาแล้วเอาเองใช่ไหม
ไม่คือถ้าไม่เมาจะไม่คุยกับใครเลยปกติผมชอบอยู่คนเดียวครับเงียบดี
คุณหลีหม้อ
เอาแล้วมึงมาเล่นเกมทำไมแค่นั้นแหละ
เอาผมมาเล่นความสุขผมฮะ
โอเคกูไม่เสือกก็ได้
เอ้ยหยอกหยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ล่าสุดจะตีกับลุงแล้ว
อ่าช่วงเนี้ยกทมมีแต่ฝุ่นนะครับถ้าอยากได้กอดอุ่นๆนะไปขอไอ้เจ้านนท์นะครับผม
โอ้โหลุงเล่นให้ด้วย
สรุปใครจะจีบกู
มึงจะจีบต่อไหม
จีบไม่เป็น
โอ้จีบจีบไม่เป็นแล้วก็ไม่ต้องจีบแล้ว
ขอเบอร์หน่อยได้ป่ะ
อ๋อหมายถึงเบอร์ว่า
มีตังค์หรือเปล่ากูถามใครเนี่ยเจ้าเบอร์กู
มีครับมีครับตัง OC ครับ
เดี๋ยวขอเบอร์หน่อยแต่เมื่อกี้เรา
ไปเลย
คนขอพร้อมเพย์หน่อยครับผมอยากจีบให้หลานครับ
กูเป็นลุงเป็นหลานกันไอ้เหี้ยไม่ใช่
มึงจะโอนจริงหรือเปล่าเหอะ
กูได้ทำ
เอ้าเดี๋ยวก็รู้
เขาเมาอยู่เขาไม่รู้เรื่องหรอกตอนนี้เขาโอนหมดทุกอย่างอะตอนนี้
ขอรบกวนขอโอเอ่อพร้อมเพย์หน่อยครับ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงบิดกูเดี๋ยวมึง
ผมไม่บิดครับผมผมสาบานครับลูกผู้ชายครับผม
พอตอนสั่งเมา
แล้วครับผม
หายไปไหน
ผมผมพร้อมแล้วครับผมอยู่หน้า
มึงจะโอนให้กูเท่าไหร่กูถามก่อน
อันนี้ไม่บอกครับแล้วครับรบกวนขอพร้อมเพย์หน่อยครับผม
เฮียมันจะโอนให้กูจริงปะวะไอ้ลุงมึงว่าไงกูต้องให้ไหมเนี่ย
ขอรบกวนขอ
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
ผมโอนจริงครับผมพูดจริงครับผม
ลุงลุงลุงเมาแล้วลุง
มึงปล่อยมึงมึงปล่อยกูมึงปล่อยกู
ลุงใจเย็น
ลุงเมาแล้ว
จด
ครับครับครับ
อ่ะศูนย์เก้าสามเจ็ดจะโอนให้กูจริงไหมเนี่ย
เร็วๆครับเร็วๆครับเร็วๆครับ
เจ็ดแปด
ใช่ไหมครับ
มึง
ใช่เอามึงจะโอนให้กูเท่าไหร่กูจะรอดู
มาจำไว้ก่อนมาจำไว้ก่อน
เฮ้ยมันโอนให้กูจริงว่ะ
เท่าไหร่
ลุงโอนไป
โอนให้กูสองร้อย
ลุงลุงเมาแล้วเนี่ย
อีมึงเมาปะเนี่ย
รออะไรเหรอ
เอากูเมา
คุณลุง
กูมัดจำให้มึงไง
ลุงเมาเมาไปนอนได้แล้วลุง
มึง
ฟังกูมึงฟังกู
ไปนอน
เมาแล้ว
ถ้ามันสั่งเมาแล้วมันจะเอาเงินคืนก็ทัก
ผมผมผมไม่เอาคืนครับผมมีสติครับผม
โอ้
โหสติ
ลุง
แล้วแล้วแล้วมึงโอนเงินให้กูทำไมกูถาม
กูเมาแต่กูมีสติมึงเข้าใจป่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเงินหมดบัญชีนะลุง
กูรู้ว่ากูทำอะไรอยู่
ผมผม
กูไม่เอากูไม่เอาคืนด้วย
ลุง
เก็บไอ้ลุงนี่ไว้มึงเชื่อกู
ลุงเมาแล้วนะ
ไอ้นนท์นี่เขาจะหลอกแดกตังค์อ่ะคุณหลอกกินเงินปะไม่หลอกเอาเอาหลานผมไปดูแลหน่อยดิ
อะไรนะ
ถามไงผมมาจำไปแล้วสองร้อยแน่ผมอยากให้คุณคุยกับหลานผมไง
ก็คุยดีหลานมึงเงียบป่ะมึงจะให้กูทำไง
เออแล้วมึงจะเงียบทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้กูโดนด่าแทนเลย
จะจีบก็จีบแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
โอ้ลุงบอกมีคนคุยแล้วอ่ะไม่จีบไงฮะ
เอา ไปไปกลับกลับไปไป
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอลเอลอ่ะ
ไอ้ลุงอะไรมึงเนี่ย
หยอกเล่น
เนี่ยเขาเสียตังค์สองร้อยเดี๋ยวเขาไม่จีบกูอะ
มึงเสียดายเงินในอนาคตหรือมึงเสียดายคนที่จีบมึงเอางี้ด้วย
กูไม่ไม่ได้เสียดายอะไรเลย
เขาก็จะไม่ไม่
สงสัยว่าหลานผมน่าจะติดใจคุณนะ
เพิ่มอีกสามร้อยได้เบอร์บอกไป
โอ้โห
เมื่อกี้เบอร์กูที่กูให้ไปอ่ะกูถึงถามแล้วถามอีกไงว่าโอนให้จริงไหมนะอันนี้กูวัดใจมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรให้ห้าบาทเอาเบอร์มันมา
ไม่เอาครับผมไม่ให้ครับผมไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวครับขอบคุณครับ
โอ้ยเฮียข้อมูลส่วนตัวกูมีหลายอย่างละ
ไอ้ลุงขี้เสือกที่ผายเลยไอ้ลุงนี่ไม่ยันเฟซกูอะเอาจริงๆ
กูมีนะแต่กูทำอะไรไม่ได้ add ก็ไม่ได้แฮกก็ไม่ยอม add กูมานะหยิกมาก
เอาปะผมผมจำเบอร์ได้อยู่เมื่อกี้ผมผมไอ้นี่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามึงอย่า
ทุกคนอะตรงนี้จำไปทุกคน
กูรู้จักมึงจะสองเดือนแล้วนะเว้ยมึงยังไม่ให้กู add เฟซอีกเหรอวะไอ้เหี้ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเจอกู OC ก่อนแล้วมึงค่อยว่ากัน
เดี๋ยวผมโทรไปหาคุณหลีม่อโชว์แล้วนะ
อ่ะอ่ะไหนไหนโทรมาดิ
อ่ะแป๊บนึง
ถ้ากูตื้อมึงมึงจะให้ add ปะเฟซอะกูถามจริง
donate ต้อง donate อาจจะได้ add นะลอง donate ดู
เออเนี่ยเดี๋ยวกูจะ stream แล้วแปะเบอร์ donate ไว้เลยเนี่ยแต่โทรมามึงอย่าโทรไปเรื่อยนะกูบอกก่อน
ครับครับครับผมโทรครั้งนี้ครับ
ได้ยินตืดๆเลยอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลโหล
เนี่ยเห็นได้เห็นได้
โอ้
เบอร์จริงด้วยว่ะเฮีย
เฮ้ยกูว่ากู
ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่ครับ
กูเปย์ได้ไหมขนาดนี้ไปเถอะ
เล่นเล่นกับมึงในเกมนี่ไง
อ๋ออย่าอย่าลืมนอนนะครับผมเป็นห่วงสุขภาพครับ
เรียบร้อยลุงเอาไปแดกลุงเอาไปแดก
ไอ้ลุงเอาไปแดก
เรียบร้อยลุงเอาไปแดกแล้ว
โอ้ย
โอเคครับไม่ควรแล้วครับขอบคุณครับ
ว่าลุงลุง
ลุง
ลุงอะไร
เอาไปแดกละลุงมันคารมดีกว่ามึง
เสียงวางดังเสียงโคตรดังเลย
ไอ้ลุงคารมไม่ดีนะแต่โอนไว
เดี๋ยวสองร้อยสองร้อยกูหาเองได้ไม่ได้เยอะ
เอาจะสักกี่หมื่นเดียว
เดี๋ยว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 ลุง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 
อุ้ย
ลุงลุง
ฮะ
เบาได้เบาไอ้ลุงมึงสั่งเมาก่อนแล้วมึงค่อยคุยกับกูไหม
โอ้ยคุยคุยตอนสั่งเมาก็ไม่ต่างกันตอนนี้แค่ตอนนี้คุยไม่เรื่องลิ้นพันแค่นี้แหละ
ขอขอตังค์ไปบำรุงผมได้ไหมมันล้าน
โง่เฮงเขาบอกว่าร้านรวยให้นะอย่าไปลบเลย
พอจะมีบริจาคสักสองร้อยไหมอะโอนเข้าบัญชีนนท์นะขยโยก
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
ว่าอะไรวะ
พอดีผมต้องการจะแบบว่าบำเรอหลานผมคนเดียวครับ
เอ้ยผมเป็นลุง
เยสหลานมึงไม่เห็นจีบเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวลุงจีบไปอ่าไม่ทราบวันนี้กินข้าวยังครับ
ฮะกินกินตอนบ่ายแล้ว
กินอะไรไป
กูกินข้าวไอ้นี่ผัดผงกะหรี่หมู
รู้รู้รู้เปล่าอะไรอร่อยกว่าข้าวผัดผงกะหรี่หมู
อะไร
ร้านผมไง
เอาไอ้นี่ยังขายร้านนี่กูรู้ว่ามันจะจีบกูเองแล้วเนี่ย
เอาจริงผมไม่ได้จะขิงนะส่วนใหญ่ผมโดนแต่ผู้หญิงจีบอย่างเดียวเลย
มึงหรอ
ผมไม่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงจีบผม
หรือว่าเสียงมึงหรอ
อาจจะทั้งคู่ครับว่าไงครับ
ลุงซีเก่งว่าผมถ่ายแค่นั้นแหละ
เอออันดับแรกคือต้อง
อย่าอย่าอย่าให้พูดถึง
จะนั่งร้องไห้นี่ก็ไม่เอานะ
อย่าอย่าให้พูดถึง OC ครับขอบคุณครับไม่อยากจะขิง
เราสาธิตการเรียนนี้เล่าเล่าให้ฟังดิ
ไอ้ลุงอีแรงเกิน
จากจากแรกก็เลียไปรูปตัวเอสครับผมแค่พอเสียวๆพอครับ
ไอ้นี่ปากดีนะไอ้ลุงเนี่ยปากดีจัดเลยมึงอะ
หยอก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 
ไม่กูหมายถึงไอ้หมูโล่
รู้ผมรู้ผมรู้ผมหยอกเล่นผมผม
ดูมึงถามไซส์เขาดี
สี่สี่แปด
ก็ก็ไม่ใหญ่มากครับห้าสี่เจ็ดนิ้วครับ
มันใหญ่ปะวะ
ใหญ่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 
เอาเอาจริงๆกูกูไม่ค่อยรู้ขนาดเพราะกูกูไม่ค่อยแบบว่าไปไปซื้อถุงกูก็เลยไม่
เพราะว่า
ค่อยรู้อะ
โดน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 ทีนึงก็ชั่วโมงครึ่งอัพอะครับเขาเรียกว่าอะไร
ชั่วโมงครึ่งนี้พักไหม
ไม่พักครับ
นานเกิน
คนที่โดนก็คือแบบเสร็จไปสี่ห้าน้ำ
ไม่ใช่ว่ามึงปล่อยให้เขาค้างอย่างนั้นหรอ
ไม่ไม่ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อย
ลุงลุงชื่ออะไรลุงชื่ออะไร
ลุงชื่อสมชายครับ
กูไม่เคยเจอมึงใช่ปะ
ไม่เคยเจอ
ครับผม
อ๋อ
ฮะ
ไปเจอกันดีตอนไหนอ่ะ
ตอนที่มาถามเนี่ยผมยังมีเบอร์คุณอยู่เลยนะ
เดี๋ยวนะแล้ว
ไม่หลีมึงให้เบอร์ด้วยเหรอมึงมึงบ้ามึงให้ด้วยเหรอ
เอ้ามันมันมีเบอร์ ไอ ซี กูได้ไงอ่ะ
ไม่คุ้นเลยอ่ะเอ้ยสมชายเอ้ยมันก็เออคุ้นอยู่นะสมชายอ่ะ
เธอเธอเพื่อนเธอมีเบอร์ไหมถ้าถ้าเขามาแล้วโทรบอกเขาได้ไหม
ครับได้ได้ครับได้ครับ
story เพื่อนเธอดีมากเลยอ่ะเราเลยแบบอยากได้อ่ะ
แป๊บนึงมัน
โอ้โหเออถ้าเพื่อนมาโทรหาเขาหน่อยนะอ๋อกูรู้แล้วสมชายไหน
ใครวะ
เพื่อนเอเอเอหน้าหมาที่กูไปสัมภาษณ์มัน
แต่พอหลังๆอ่ะคือแฟนเขารู้ว่ามันไม่ใช่แค่ข้างในเกมจนทำให้เขาเลิกกัน
ฮะ
ใช่
เลิกเลยเหรอ
เขาเลิกกันเลยอันนี้เรื่องจริงเลยเขาเลิกกันเขาเลิกกันเพราะเรื่องของผมฮะ
กูก็นึกว่าสมชายไหน
เราไม่ทราบว่าคุณหลีม่อเล่นเกมอะไรบ้าง
เล่น Free Fire
โอ้จบเลิกคุยครับไปไปออกออก
โดนบูลลี่ลุงลุงฟังกูไม่มีพ่อหนุ่ม Free Fire มีแต่พ่อหนุ่ม LOL
แล้วสนใจพ่อหนุ่มทาคอฟไหมครับ
ไม่รู้จักอ่ะมันคือเกมอะไรอ่ะ
เอาปลาโก้ไปเหอะไม่ต้องกลับมาแน่นอนไป
มีแมวด้วยนะสนใจไปดูแมวกับเราใน Free Fire ไหม
ห้องผมก็มีแมวนะคะ
โอ้โหลุงเสียงเอากูอีก
น่ารักเปล่า
น่ารักค่ะ
ทำไมมึงไม่ถามจำนวนเงินก่อนวะไอ้เหี้ยไม่คุ้มมาสองร้อยไอ้เหี้ย
จะเอาสักกี่หมื่นดีครับ
ห้าหมื่น
โอนมาให้อีกสักพันหนึ่งไป
ได้นะ
ลุงลุงลุง
กูล้อเล่นกูล้อเล่นอย่าอย่าอย่า
ใจเย็นใจเย็น
ดูดิแม่งใจถึงว่า
ไม่
เมาแล้วลุงใจเย็น
ขี้เกียจโอนคืน
มึงจะโอนคืนทำไมอ่ะ
ผมไม่ต้องโอนคืนหรอกครับเก็บไว้ใช้เถอะครับไว้ซื้อพวกเครื่องสำอางใน EVEANDBOY เถอะครับ
มันถูกไปป่ะพันเดียวเย็นบอยอ่ะ
โอ้ยพันสองก็ถือว่าเยอะ
น้ำหอมก็ห้าพันแล้ว
ล่าสุดคือเข้า EVEANDBoy ซื้อไปแปดพันได้น้ำหอมแถมฟรีมา
โหลุงขนาดนั้นลุงโอนเงินให้ผมไปซื้อการ์ดจอใหม่ดีกว่าไหม
โอ้ยอย่าเลยไม่ใช่ผู้หญิงเอง
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ลุงลุงเพิ่งทำคอมใหม่ใหม่ห้าหมื่นไม่มี
ทำไมทำคอมกันทีทำแพงจังวะล่าสุดกูทำไปเสียประมาณห้าพัน
มันเป็นความสุขส่วนตัวเนาะเหมือนกับว่าผู้หญิงที่แบบว่าซื้อน้ำหอมเก็บไว้อะเข้าใจหรอว่าประมาณนั้นนะ
เออแต่กูชอบน้ำหอมจริงเป็นคนข้างใครน้ำหอมมาก
แล้วเราสนใจ ซี เค วัน ไหมครับผมผมมีอยู่หลายขวดเลย
ไม่เอา
ผมเอาผมเอาผมเอา
มึงส่งที่อยู่ไปให้เขาดีเผื่อเขาจะส่งให้มึง
เพื่อได้อะเอาจริงเปล่าส่งให้จริงเปล่าเดี๋ยวเดินไปเอาเดียว
ไม่ซี เค วัน กูเฉยๆนะถ้าน้ำหอมผู้ชายอะที่ทำให้กูเดินผ่านแล้วเหลียวหลังมึงรู้ไหมน้ำหอมอะไร
น้ำหอมไหมครับ
Armani Black Coat
เออเดี๋ยวกูไปซื้อแป๊บนึงดูมา
ได้กลิ่นปุ๊บรู้สึกเหมือนผู้ชายอบอุ่นอะตอนแรกกูไม่รู้กลิ่นอะไรกูเล่าประวัติก่อนกูกูจำได้เลยกูได้กลิ่นครั้งแรกตอนกูเป็น เอ็ม เค แล้วกูเดินผ่านโต๊ะปุ๊บกูได้กลิ่นกูคิดเข้าในใจกลิ่นใครวะกลิ่น
กลิ่นลูกชิ้นปลาครับ
จมูกกูจำกลิ่นนั้นไว้แต่กูไม่รู้กลิ่นใครแล้วกูก็ไม่รู้ว่ากลิ่นน้ำหอมอะไรด้วยกูจำไม่ได้ว่ากูไปรู้ได้ยังไงว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นอา Armani Black Coat กูจำไม่ได้เหมือนกัน
กลิ่นคนเถ่า
เถ่าอะไรกลิ่นผู้ชายอบอุ่น
มึงไม่ใช่แบบกลิ่นเจ้าชู้เจ้าชู้เงี้ยหรอกลิ่นแบบได้กลิ่นแล้วฟู่อะ
ที่ได้กลิ่นปุ๊บแล้วเป็นผู้ชายเจ้าชู้เป็นเพย์บอยมันต้องไปกินแบบไหนวะ
จำไม่ได้อะ
ไม่ก็ลองใช้ของของ Chanel อะไรเป็น พี แอน เอ Perfume ตัวนี้จะหอมฟุ้งดีลองใช้ดูตัวนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าดึงดูดผู้หญิงมากเลย
เอาตรงนั้นคือไม่มีตังค์
ก็จริงนะเว้ยอยู่ๆน้ำหอมขวดสี่ห้าพันไอ้เหี้ยเป็นห่วงสุขภาพเงินในกระเป๋าไอ้สัตว์
ซื้อน้ำหอมมาให้สาวรักสาวหลงแต่ไม่มีเงินกินข้าววันนี้ก็ไม่เอา
นน
อันนี้จริง
ไม่ลุง
ไม่ไม่คุยกับไม่คุยกับหลีม่อหน่อยหรอ
พับจอ
แล้วคือกู
คุยกับเมียไอซีอยู่
แล้วสนใจมาคุยกับผมไหม
ก็จีบดิให้จะถามทำไมแล้วก็จีบสิ
เออใช่
จีบเลยแต่ว่าจะสู้พ่อหนุ่ม แอล แอล ได้นี่ไม่มี
จะจีบกูติดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไอ้หลีบอกว่าเป็นคนดีก็พอ
เออสี่เก่งก็พอ
อาจัดไปดีมา
ไม่ถ้าชอบมากก็สอนได้ไม่ใช่หรอ
เรื่องคุยไม่ว่าเก่งแต่ห้าสี่เจ็ดนิ้วนี่ผมเก่งนะสนใจไหมสนใจไหมสนใจไหมผมให้ชั่วโมงครึ่งพอเอ้ยผมให้ครึ่งชั่วโมงพอเดี๋ยวเหนื่อย ถ้า
ลุงยังไม่เสร็จแต่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ปกติคน ไม่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อในห้องน้ำก็ได้ครับ
ไม่มึงเดี๋ยวหลีทำให้
เออกูกำลังพูดอย่างนั้นแหละ
แล้วคุณหลีม่อชอบสเปคยังไงครับ
ไม่มีสเปคครับ
อบอุ่น
ไม่กูไม่มีสเปค
มึงมี
กูบอกว่าเมื่อก่อนนะกูมี เพราะว่า
มีเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่เป็นแบบมีมีนี่ยังไงอะประมาณ
ก็คือจะชอบคนอายุเยอะกว่าคนที่แบบเขาดูแลเราได้แต่พอแบบว่า
ขอขอทราบอายุได้ไหมเอ่ย
มันหัวอายุ
เอาเอาประมาณดีกว่าประมาณประมาณ
ก็กูไม่บอกอะเฮ้
เลยเลยยี่สิบยัง
กูไม่บอก
อะไรวะ
มึงมึงก็ไม่ได้เกลียดนะมันมึงงกอายุเจ้าวะ
สิบเก้า
โอ้โหจบแล้วโอ้
โอ้ยหลี
ไปไปสิบเก้าสิบเก้าไปคือกูรู้สึกผิดเลยกูมาคุยกับเด็กอายุสิบเก้าเนี่ยไปดีกว่าเฮ้ยขึ้นต้นขึ้นต้นเลขหนึ่งอยู่เลยกูสอนอะไรไปวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เลขหนึ่งหมดเลยนะ
กูอธิบายสเปคกูก่อนไม่เมื่อก่อนอะเนาะเราก็คิดว่าแบบว่าคนอายุเยอะกว่าจะดูแลเราได้อะแต่จริงๆเขาดูแลเราไม่ได้หรอก
เอาเอาจริงๆว่า
ใช่
คุณคุณหลีม่อจริงว่าคนคุยผมเพิ่งโทรบอกว่าไม่อยากจะคุยแล้ว
คือคนคุย OC ไม่เกี่ยวกับในเกมเลยใช่ไหม
ใช่คนคุย OC เนี่ยคุยประมาณสามเกือบสี่เดือนแล้วครับ
อ่า
โอ้มากะ
อ๋อมึงก็เลยไปเมา
ไม่ใช่เออเนี่ยก็ก็เลยคือเมาอยู่วะเนี่ยคือทั้งทั้งที่แบบว่าเออทุกอย่างมันโอเคแล้วเงี้ยแล้วคือผัวเก่าทักมาคือแบบ
แล้วไปเลยเหรอ
วันเดียวเออแล้วไปเลยอ่ะมึงคิดดูดิ
เขายังรักแฟนเก่าเขาอยู่เหรอ
ใช่คือเหมือนว่าเขายังมีความรู้สึกอยู่ครับแบบเหมือนเป็นผมเป็นคนขั้นเวลาวันนั้นนะผมคิดว่าทุกอย่างว่าเอ้ยคบกันเนี้ยเอ้ยกูอยากอยากจะขอมั่นอะไรเงี้ยอยากจะแบบมีบ้านสักหลังมีลูกอะไรประมาณนี้อยากอยากจะสร้างครอบครัวสักครอบเออคือผมมาวางอนาคตไว้แบบอย่างดีเลยเว้ยแต่คือแบบอยู่ดีเขามากับคนเก่าไง
เฮ้ยทำไม
ก็เมาอยู่แล้วล่ะ
ซาซาเวทมันค้างอะ
ก็คือแบ็คครึ่งแบนอะกูกระดกแบบไม่ผสมเลยอะกูไปชดสัตว์อะไอ้เหี้ยกูโคตรท้ออะ
ไอ้หลีเนี่ยสเปคมึงอะเล่าดิต่อดิยังไม่ทันต่อเลย
ไอ้เหี้ยกระดกไปร้องไห้ไปสัตว์วันนี้
ไอ้นนท์ไอ้นนท์เท่าไหร่นนท์